สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำผมทรงใหม่จากทรงผมอาหมวยในเกมนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราทำผมแบบนี้นะคะอาหมวยและกดเมนูค่ะ กด Chara Edit ไอเทมด้านล่าง และตรงนี้นะคะทุกคน เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้เรากดมาที่อันนี้นะ นี่เลย และกดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง กด Reset Pose กด Talk Daily และให้เรากดลูกศรไปขวามือนะคะ ตรงนี้เลย กดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงท่าที่ 22 นะคะทุกคน ท่านี้นะ 22 อันนี้ก็ 23 ใครจะใช้ท่า 22 หรือ 23 ก็ได้นะ แต่ว่าเราชอบ 22 มากกว่า หรือใครจะไม่เอาท่าทั้ง 22 23 ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าทุกคนต้องไปหาท่าที่มันสามารถเดินได้นะคะทุกคน ที่เราต้องใช้ท่าเนี่ยเพราะว่าจะทำให้ตัวผมอันใหม่เนี่ยจะได้ติดกับหัวเราได้นะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการปรับไม้นะคะ ให้มันมาติดอยู่กับหัว อย่างแรกก็คือให้เราปรับก่อน ปรับตรง Z ลบนะข้างบน และหลังจากนั้นก็ให้เราปรับมาที่ x ลบนะ ที่จริงแบบ y บวกอะ y บวก y ลบนี่คือไม่จำเป็นต้องใช้เลย เพราะว่ามันก็แค่หมุนไง มันก็ไม่ต้องหมุนอยู่แล้ว เพราะมันได้ทรงอยู่แล้วนะ กด x บวก x ลบอะไรอย่างนี้ก็พอนะ x บวก x ลบ z บวก z ลบ แล้วก็ด้านล่างอะทุกคนแถบด้านล่างก็กดได้ทุกอย่างเลย ทุกคนก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะติดกับผมให้กลายเป็นทรงนะคะ ทุกคน ใครที่จะเปลี่ยนสีก่อนแล้วค่อยจัด หรือว่าจะจัดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสีก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำนะคะให้ใช้สีที่เหมือนกับสีผมนะ อย่างเช่นผมสีดำก็ใช้สีดำ ผมสีขาวก็ใช้สีขาว ผมสีชมพูก็ใช้สีชมพู ผมสีอะไรก็ใช้สีนั้น แล้วมันจะดูเข้าแล้วก็จะดูสวยมากกว่านะคะ หรือใครที่อยากได้ไอเดียอื่นแบบว่าทำผมสีดำแต่ว่าใช้สีขาว หรือว่าทำผมสีขาวแต่ใช้สีดำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ถ้ามันเข้าก็อาจจะดูดีแหละ แต่ถ้ามันไม่เข้าก็อาจจะดูแปลกหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ทำการแก้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเป็นทรงผมนะคะทุกคน ประมาณนี้ได้หรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ได้ตรงไหนก็ปรับไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะได้ทรงผมประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย